ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจับสุไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาหูไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาจมูกไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาลิ้น ไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดากายไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดเชื่อมั่นไม่วั่นไหวซึ่งธรรมะเหลา่านี้อย่างนี้เรากล่าวผู้นี้ว่า สัทธานุสารีก้าวลงสู่สัมมตานิยามก้าวลงสู่สัพปปุริสภูมิล่วงปูมิปุตชนไม่ควรเพื่อทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรกกำเนิดสัตดิรัฉานหรือปิติวิตัยไม่ควรเพื่อทำกาละ ตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปติผลนูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะเหล่านี้ย่อมควรเพ่งด้วยปัญญาโดยประมาณอย่างนี้แก่ผู้ใดเราเรียกผู้นี้ว่าธรรมานุสารีก้าาลงสู่สัมมตนิยามก้าวลงสู่สัพพริสภูมิ ล่วงภูมิปุตชนไม่ควรเพื่อทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรกกำเนิดสัตว์ดรัชฉานหรือปิติวิสัยไม่ควรเพื่อทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลดูก่อนพิกตุทั้งหลายผู้ใด รู้เห็นธรรมะเหล่านี้อย่างนี้เรากล่าวผู้นี้ว่าเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า